Yo what's up ดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rainbow Six Mobile นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขาเปิด
The station is just over to your right.
test serve soft launch ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในประเทศนะครับ แคนาดานะครับ เม็กซิโก โคลัมเบียนะ แล้วก็อีกกี่ประเทศนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนดูผมดูข้อมูลก่อนนะฮะ โอ้หลายประเทศอยู่นะครับท่านผู้ชมนะก็มีแคนาดาโคลัมเบีย เม็กซิโก นะครับ แล้วก็ชิลีนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขาเปิด test กันอยู่นะครับยังไงก็สำหรับใครที่ กำลังจะหามาเล่นนะครับกำลังจะโหลดมาเล่นนะครับ ไปโหลดกันมาได้เลยนะท่านผู้ชมนะ คนดูผมบอกเลย สนุกจัดเลยแน่นอนนะท่านผู้ชมเฮ้ยเอาดิเอาดิก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าเขาเปิดอย่างน้อย 4 ประเทศเลยนะตอนนี้นะครับเป็น FPS Tactic นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับผมทำสอนโหลดไปแล้วนะ ก็ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือนะครับย้าย store ไปโหลดที่ประเทศนั้นๆอย่างเช่นแคนาดาเม็กซิโกโคลัมเบียนะครับหรือว่าชิลีนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดนะครับไปโหลดกันมาได้นะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอันนี้มันเป็น tutorial แบบใหม่นะครับที่เขาเพิ่ม มานะนี่
Let's start with the basics.
กำลังสอนเราเลยนะท่านผู้ชม
Warm up by shooting that dummy.
นะ โอเค
Hostile down. Now, reload your mag.
สวย reload ศูนย์
You can aim down your sights to fire more accurately.
โอเค ลิงนะครับ
Give it a try.
อันนี้ผมเล่นบนมือถือ ROG Phone 7 นะท่านผู้ชมนะ นี่ถ้า ยิง
Focus your aim on the next target.
โดน หัวมันจะดีขึ้นนะมีระบบ gyroscope ด้วยนะเกมนี้
Your instincts will handle the rest.
hold focus โอเค อ๋อ ถ้ากด hold focus นี่มันจะยิงเองนะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันเป็นแบบauto shot นะครับ โอเค เฮ้ยผมเอา auto shot อย่างนี้ก็ได้นะ select automatic
Swap to your secondary weapon to take out the next one.
มา
Good work.
โอเค อันนี้ เป็นเคลี้ยงระเบิดนะ
Now toss a grenade to damage or dislodge the next one.
เป้าค่อนข้างดูดอยู่นะท่านผู้ชมนะเป้าค่อนข้างดูด
You got combat basics down.
อยู่
Vault over the barrier.
นี่เหมือนเขาปรับ movement มาใหม่นะ
It's time to construct
ภาพดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ยโอ้โหชัดจัดเลยอะ ROG Phone 7 ผม
The door's been barricaded. A few melee hits will break it down.
Snapdragon 8 Gen 2 นะท่านผู้ชมนะตัวนี้
You'll have to crouch to make it through that opening.
ปึ๊บ โอเค กดนั่งย่องมาฮะ very good ตรงนี้อะไรเอ่ยจุดนี้
That soft wall is in your way. Any explosives will blow it apart.
อ๋อ ติดระเบิดนะท่านผู้ชมนะ โอเค
Chuck, you may want to back up.
เป็นการทำลายนะครับ ก็หลักๆเกมนี้ก็ สามารถที่จะเจาะกระ
Good work, Specialist.
แพง อะไรต่างๆได้นะ
Now that you know the ropes, we can move on to in-depth training.
แล้วก็ยิงทำลาย กระแพงอะไรพวกนี้ได้นะท่านผู้ชมว้าโกเทชนะแล้วเว้ยนะฮะ เอาหน่อยเอาหน่อยนี่โอเคสลีดเรา เย้ very good เอาละมาแล้ว
For this scenario, you'll be playing on the attacking side as Sledge.
อัน นี้เป็นบท ทดสอบอันที่2นะ นี่ผมเล่น แบบ tutorial นะครับ นี่เขาก็จะ สอนใช้โดรนอะไรพวกนี้
Use your prep phase time to scout with your drone and locate the bomb
นะครับ โอเค
Objective located. Green light for action phase.
นี่หา location นะครับ Jack to location
You're being watched. Take out that camera.
โอเค ตรงนี้ กดค้างเป็นการลิงซูมยิงนะท่านผู้ชมนะ นี่ยิงกล้องยิงกล้องโอเคมันจะสอนยิงกล้องนะครับต่อไป ก็เป็นการไปวางระเบิดนะท่านผู้ชม
Enemy intel suppressed.
นะ
Clear the rappel up the building and defuse the bomb.
นี่มันสอน ปีนนะครับฟึบ
Move out.
yeah come on baby
Use your breaching hammer to smash that enemy spotted.
เอาละ ทุบครับ เข้าไปข้างใน ครับ
He doesn't know your lights out.
สวย โดดเข้าไปฮะยาฮู
Keep moving.
very good โอเคมาทีนี้
Hold.
โยน
You don't know what's in the next room.
รถเข้าไปสำรวจ
Deploy a drone and assess.
นะฮะ
Scan the enemy to reveal his position.
โอเค scan the area
Enemy marked.
เรียบร้อยครับ
Time to put...
นี่ยิงทะลุได้
That's what happens when you don't properly reinforce your defenses.
นะถ้าเป็นไม้พวกนี้ยิงทะลุได้แต่ barricade นี่ต้องเจาะเอานะครับ
Breach the wall and push forward.
มันเป็นแบบ กรงเหล็กครับ อันนี้เป็นการทุบแต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะในการทำลาย barricade ต่างๆนะครับท่านผู้ชม
Your hammer can also break open unreinforced hatches.
โอเคต่อไปเป็นทุบนะครับ เหรอ
Keep in mind, it's not the most subtle approach.
ตัวมัน อยู่ข้างล่างนะครับคุณดู
Room clear.
กดโฮก็ได้นะครับ ลิงค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการ
Proceed to the bomb site.
hold focus แล้วมันจะยิงให้นะท่านผู้ชมนะ แต่ movement ดี
Last step is to plant the defuser.
ขึ้นนะอันนี้ต่อไปเป็นการวาง ระเบิดครับตุ๊ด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 
You will be vulnerable while deploying it, so make sure the area is...
ตุ๊ด บ้ากะ โอเคเราก็คุ้มกันพื้นที่ไว้
Enemies inbound. Don't let them disable the defuser.
อุ้ย ยิงเลยครับสวยอุ้ยเราจะตาย
You successfully protected the defuser. Nice job, Specialist.
เอาว่ะเอาว่ะ
For the next exercise, we'll see how you do on the other side.
โอเค เรียบร้อยครับ Mission completed โคเท เอาหน่อยเอาหน่อยใช้ได้อยู่คนดูบอกเลย โอเคต่อไปนะครับ นี่ต่อไปเป็นฝั่งป้องกันแน่นอนเลยนะเมื่อกี้นี้เป็นฝั่งโจมตีมันจะมีฝั่ง ป้องกันกับโจมตีนะครับ
All right, Specialist, you're on defense now,
ต่อไปเราก็ต้อง
playing as Kapkan.
เป็นอยู่ฝ่ายป้องกันนะ
You have some time before the attack.
แล้วก็ใช้กั
Hide one of your explosive traps on that door slam.
บดักของเราตัวนี้เป็นตัวที่ วางกับดักได้นะท่านผู้ชมกูด บอย
Now make your way to the kitchen and reinforce the outer wall.
จุดต่อไปฮะจุดนี้ นี่แล้วก็กาง barricade นะครับมันค่อนข้างที่จะสอนละเอียดอยู่นะอันนี้นะครับ tutorial นะฮะ เราก็จะได้เล่นเป็นนะ
That doorway provides a clear sightline to the bomb site.
เวลาเราอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้นะครับ
Place a barricade to close it up and slow down incoming attackers.
โอเค ทำ barricade นะครับ
Get behind cover.
เมื่อกี้นี่คือ reinforce นะ
The action phase is about to begin.
พูดผิด ไอ้ตรงเนี้ยกรงเนี่ยคือ reinforce มาจุดนี้ นั่งลงฮะ
Attackers are on the move. Check the camera feed to see what they're up to.
ดูกล้องนะ ครับนี่เห็นไหมดูกล้องต่างๆนี่มาแล้ว เราสามารถที่จะดูกล้องได้นะครับท่านผู้ชม
The trap's taken out another site.
โอเคโดนระเบิดเราแล้ว
That's a hard breacher.
ย้ายจุดต่อไป ครับ
He's equipped with a gat.
กดติ๊กสแกนนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้มันเจาะ
Enemy breaching.
มาแล้ว
Contact imminent. Weapons hot.
สวยเรียบร้อยครับ
Hostile is down.
ต่อไปเป็นการแก้ระเบิดนะ
But looks like another attacker managed to plant the defuser. Find and disable it.
เอาสิเอาสิ
Defuser located. Disable it quickly.
แก้ครับ โยฮู Take it easy
Defender scenario complete.
หนีเล่นง่ายอยู่นะคนดูผมบอกเลย
Nice work, Specialist.
โอเค mission complete สวยเลยฮะฟรี มาเว้ย มาเว้ยตรกะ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 ตรชีตรตัวตรปูสามนี่อันนี้เป็นล็อบบี้นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อสักหน่อย โคเติงก็อันตรายบิ๊กโคกอ้าว บิ๊กปโนแล้วกันนะ โอเค code name confirm ครับต่อไปกด play สินะ อันนี้ผมไม่ได้ต่อ VPN นะท่านผู้ชมนะอาจจะ ping หน่อยนะครับแล้วเราไปเล่นจริงนะฮะ จริงๆก็ VPN ก็ย้ายไปที่ประเทศอันนี้ก็ได้ไอเขาเรียกอะไรนะ ไอ แคนาดานะท่านผู้ชมนะมันก็จะแบบเล่นลื่นขึ้นดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน test อยู่นะท่านผู้ชมนะ ตรุกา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 ตรุชีตรุโตตรุปูซาม มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอาละลุย นี่เล่นง่ายอยู่นะคนดูนะผมบอกเลย แป๊บนึงผมจัดสายก่อน
Drones are rolling.
อ้าวมาแล้วโหกำลังจะ
Find and mark those bombs.
จัดสายเลย เฮ้ยด่านใหม่นี่ว่าเอ้ยไม่ใช่ด่านใหม่ด่านเมื่อก่อนนี่มาคนดูเริ่มต้นนะสมัยก่อน
Bomb found.
อยู่ด้านล่างนี่มาอุ้ยนั่นไงผมว่าแล้วมันต้องหลุดนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ผมต้องต่อ VPN นะเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อ VPN แป๊บหนึ่ง คนดูเกมมันเล่นไม่ได้อะคนดูมัน error นะ error code 135ทั้งที่พี่ต่อ VPN แล้วนะครับใครมีวิธีแก้ไง <laughs> ก็แชร์กันมาได้นะท่านผู้ชมนะกดเล่นยังไงก็เล่นไม่ได้นะท่านผู้ชมนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับก็ ลองปิด VPN ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ลองเข้าปุ๊บก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเนาะไม่รู้ว่าฝั่ง iOS เป็นบ้างไหมนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันขึ้น latency อะ error code ตลอดอะมันเล่นไม่ได้นะท่านผู้ชมนะก็ยังไงที่ใครที่เล่นได้ก็บอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูเกิดเติง